ทำนายฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเซียมซี ฝันเห็นเซียมซี ในวัดแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนเสี่ยงเซียมซีแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนเสี่ยงเซียมซีในวัดแปลว่าอะไรเอ่ย ฝันว่าเสี่ยงเซียมซีในวัดแปลว่า ณเวลานี้ ณเวลานี้ตอนนี้มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนแอบรักคุณ ตอนนี้มีคนแอบรักแอบชอบคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีตังค์ ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนที่สวยและรวยมาก แอบหลงรักคุณอยู่ มีคนที่หล่อและรวยมาก ตอนนี้มีคนรวย ตอนนี้มีคนรวยแอบชอบคุณอยู่ ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ ท่านที่มีแฟนแล้ว มีดวงการตั้งครรภ์การแต่งงาน ตอนนี้ท่านกำลังเครียดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเงิน ตอนนี้คุณกำลังเครียดนะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเงิน มีคนต้องการที่จะเอาชนะใจคุณ มีคนลุ่มหลงในตัวคุณมาก มี มีเพศตรงข้าม ณ เวลานี้ตอนนี้มีเพศตรงข้าม ลุ่มหลงในตัวคุณมาก เขาอาจจะ เดินทางมาหาคุณ มีเพศตรงข้ามที่ลุ่มหลงในตัวคุณ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ เลขนำโชค แปด สอง แปด แปด สอง แปด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ